สวัสดีฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแ a t t e f i e l ส3นะครับ จริงมีคนเล่นไปแล้วแหละเขาพี่เขาเหมือนจะว่าเล่นเล่นไม่เต็มนะเล่นพแบบี่เขาอัพลงแค่สองพาร์ทจบจริงๆแล้วเนื้อเนื้อเรื่องมันมีเยอะว่านั้นนะแล้วก็เนื้อเรื่องเต็มๆนี่ก็จะเป็นก็จะเป็นพหลังเล่นนะผอดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็เลยจะมาเล่นให้ดูนะครับ พยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันครับเกมนี้เรียกได้ว่าผมถ้าให้เป็นกระโหลกเนี่ยผมให้ห้ากระโหลกเลยทั้งภาพทั้งเนื้อเรื่องสุดยอดครับเกมนี้รอภาค4ออกอยอะเนี่ยได้ข่าวว่าจะออกปีนี้แหละแต่ว่าจะเป็นเบต้านะครับกดทางเปลี่ยนปืน เฮ้ยไปกูเกมนี้ครับสวยจริงๆฮะต้องยอมรับหายิงไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยระเบิด เนื้อเรื่องนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องมันซับซ้อนมากครับเราอาจจะได้เล่นถึงสองตัวเลยทีเดียวก็จะเป็นทาหารรัสเซียแล้วก็ทหารทหารรัสเอีะหรือเปล่านะฮะเอ้ยใควะเนะ่เอ้ย 8ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะฮะนี่น่าจะเป็นตัวเรานะครับก yeah. <c oughs> ็อ่านรับไปแล้วกันผมก็ปแปลไม่ค่อยจะเป็น <Good> morning, ไม่เก่งอังกฤษเราชื่อแ <c oughs> <c oughs> บ็กเบิร์ <c oughs> นช่ป่ะอ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นชื่อเราแล้วครับแบ็กเบิร์น some story about a terror plot in new york and the marine claims he has information to stop it now the best part is he says it's going to happen today so here we are you look jet lagged and by that i mean you look like shit who is this That's That's and you still believe he's planning an attack here in new york don't you why because he said so I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know what we want to know. Wait, just hear me out. You want to bury me after? Go ahead. We don't need to bury you. You're already dead. He doesn't know what we want to know. We're on the clock. I'm pursuing this lead. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation mm -hmm. might even get you free of the world of crap you currently inhabit. All uh, you have I to do is fill in the blanks. Are we clear? <อ>วันนี้ผมไ r ้ h ิเมอหนึื่อ e r ว่าน่านี่น่าจะชื่อโซโลมอนนะฮะ <Okay. S 2> ก็คงจะเป็นใ้ตัวที่ต่อยเราเมื่อกี้แหละ นี่น่าจะเป็นหน่วยของเรานะครับนี่ทีมได้เป็นทีมของเราก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเราอาจจะได้เล่นเป็นสองตัวละครนะครับเป็นทหารรัสเซียกับทหารสหรัฐเนี่ยรั เนื้อ yeah, เรื่องค่อนข้างจะซับซ้อนครับแต่ว่าสนุกเลยทีเดียวต้องต้องติดตามต่อไปเรื่อยๆเลยลุยละเราต้องตามไม่นี่ไปตลอด ภาพเหมือนจริงมากครับภาพสวยมากแนะนําเลยครับเกมนี้ผมรอภาคสี่ออกอยู่เนี่ยจะรีบไปซื้อทันใดแผนที่ซ่องทุกคนฟังทางนี้นะเราต้องอเข้าไปที่ซ่องนะฮะ <R> สายเจ็ด ได้ข่าวว่ามีพม่าแล้วก็เด็กต่ำกว่าอายุ15มาทำงานในนี้ด้วยส่วนหน้าที่ขายดีน่าจะเป็นเด็กลาวทุยไม่ใช่นะครับนี่ก็กำลังวางแผนเขาวางแผนกันอยู่เข้าไปข้ <our Marines. S 1> างในนะ Let's go Let's go find this patrol. the sidrep will have me inside this district soon the worst go ah we leo die oui me mad creep out fight กู <is> ตกลงกูโฟโล่มึงหรือว่ามึงโฟโล่กูวะแมนวิ่งช้ายเอ้ยะแผ่นดินไหวนี่ถ้ามันไม่ไหวนี่ตึกน่าจะพังไปแล้วนะฮะแสดงว่าแผ่นดินยังไหวอยู่นะครับเมื่อไรที่มันไม่ไหวเนี่ย พอคงอยู่ไม่ได้นะฮะถุยนะไม่ใช่โคโล่โคโล่อะต้องตามกูต้องตามมึงตลอดเด็ตกลง s <S กูได้เป็นหัวหน้าหน่วยไหมเนี่ยไม่ใช่นะน่าจะเป็นน่าจะเท่าเทียมกับไอ้พวกเนี้ยแต่ทำไมกูต้องตามมึงวะครับ okay,

แรมีระเบิดะมีสไนเปอร์ด้วยนะฮะเราก็ต้องหาคนมันเลงยากายเ,เกมนี้ต้องใช้สายตามากครับหาศัตรูยากครับ ยิงตอนกลางคืนเนี่ยผมไม่ต้องไม่ต้องสืบหายไปเถอะยิงไม่โดนเลยวะอะไรวะครับอ่ะพี่จีไหนไหนเย็ดมาเดี๋ยวปุลุงอยู่ท่านี้นั่นแหละ หนึ่งศพใครวะเอาไม่ออกมาีแมวเอ้ยเอายังมีอีกมเนี่ยคุณนั่งทำไรคุณนั่งอยู่นี่ไม่มีละข้าแต่มันอยู่ไหนเกมนี้แนะนำครับอย่าทำตัวเพระเองนะครับ งั้นไต่ไม่รู้ตัวพยายามหลบหลบหลังเพื่อนไว้โอ้โหยิงมาจากไหนอีกวะเนี่ย จริงมากครับเหมือนจริงสุดๆเลยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ผมก็ไม่น่าจะรอดก็คงจะออกไปยืนนู่นให้เขายิงเหมือนในตัวเมื่อกี้นะตกลงไม่ตายนะครับเพื่อนดูอยู่นะผมต้องตามไอ้ยิงเลยอ mày đi, let's keep moving. Mày không biết chạy không? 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 เกือบตายไอ้วะบ้าเอ้ยนี่กูต้องโฟโล่มึงหรือมึงโฟโล่กูยังไงครับวิ่งให้มันเร็วหน่อยดิเออเวลาทำอะไหากินนะเนี่ยมึงรู้ตัวไหมขี้เหี้ยวอะไรล่ะมันยิงมึงอยู่เนี่ยเอาไง pearls Hands bin ต้องค่อยๆไปนะนี่ออกไปนี่ตายเลยเนี่ย ไงต่อเว้ยคานเหรองคานไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมึงตาเหล่มึงตาเหลวะเราต้องคานไหนะกดแนะฮะคานออกงัหไปนี่หัวแบะได้เลยนะเนี่ย There's a sniper! Okay. Okay. Cross 50 meters, midway up. He's dug into a spider hole. I got AT. Give it to Black. Shit, cover's getting ropey. What Hello. You're the best shot. You see that weapon, Glint? You wasted it. Make it count, brother. I'll cover you. And you hit him. Clear your back blast. Stay, 3... Three, two, one. Suppress Boom! Oh, Suture! โ oh อ้โหใครที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะแนะน,นําแนะนําผมแนะนําเกมนี้เลยจริงๆมันสนุกมากฮนะมันภาพเหมือนจริงแล้วก็โอ้โห oh ให้ให้อารมณ์เหมือนกับเราอยู่ในสงครามจริงๆนะเราเราเล่นเหมือนเกมอื่นไม่ได้อะเป็นพระเอกไม่ได้เลยอะไรวะ เราจะได้ดคุมการไขว่แต่คุมกันไขรเนี่ะเนี่ยเราต้องป้องป้องกันหน่วยของเราทีอยู่ขา้างล่างหิงไม่ค่อยจะโดนนะ ลืมปรับเมาส์นะครับเมาส์มันรู้สึกกันเร็วๆไม่เป็นไรฮะไหนๆเราก็ได้เล่นละใครใครภารกิจของเราก็คือต้องต้องช่วยพวกมึงมึงไม่คิดจะช่วยกูยิงมั่งเลยไงวะพวกมึงอ่ะกูยิงใครเนี่ยยิงโดนนะคนมะ เขาวิ okay. ่งเป็นที่แล้วนะยอ้ยเยอะโอ้ยยืนเป็นแรมโบ้เลยเนี่ยแล้วไงต่อเราต้องกันไปเรื่อยๆฮะ <6 S 1> ต้องอ๋อมีคนเจ็บนะ <All right. S 1> ผมนึกรูปแบกอะไรมา เราอยัางไม่ตายถ้าเสียงอูีหน่อยก็ขอโทษครับ,รบผม,มเพิ่งตืน่นน้ำยังไม่อาบเลยเนี่ยมานั่งเล่นเกมเนี่ย มายิงไม่โดนเลยวะเนี่ยเ,เอาเอาเอาไปไม่เรียกกูเลยเนะี่ยโมึงพิงกูกไปได้ไงไเนี่ยเปลี่ยนกันกนะฮะตีระยะชิดอ่ะนายต่อ We'll never make it over We can use this as a b a o s แคมโป้ไม่ชื่อมึง่นาจะเปลี่ยนเป็นปีโป้้เรียกง่ายกว่าเนี่ยไอ้ปีโป้เรื่องปีโป้แล้วกันนะโกโกโกโอเคไ,<ป>ได้กูไปก่อนได้แล้วมึงบอกให้กูไปแล้วกูต้องตามมึงเนี่ยนะมึงไม่ไปก่อนอนะบ้าปวโดดโดดมึงโดดแค่นี้มึงล้มเนี่ยมึงโง่จังวะตกลง

So what happens if the PLR take over? A country run by terrorists ain't good. Bro, America was founded by terrorists or terrorists. What do you think the fucking Revolutionary War was? History is determined by the motherfucking. How did you know? How did you know? You know what, Cam? I ask myself the same goddamn question. are not bad. You're not bad. มึงยิงใครมึงยิงใคร,ใครเอ,อ้ยเฮ้ยยิงโดนเพื่อนนะอย่ายิางเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนไม่รักนะระ bueno. เบิดเ,ดดดดเช็คระเบิดไงอ๋อ ออยังมีอีกอ,อ่ะถ้เล่นเกมนี้เนี่ยโหสายตาต้องดีมากฮะเปิดไฟเล่นเกมนะครับเดี๋ยวสายตาเสียเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะศัตรูทำเน้<ำ>น,น,นเหมือนจริงมากครับ เกมนี้มีทุกแนวนะเราว่าจะขึ้นเครื่องบินขึ้นรถถังขี่สำล้อทุยไม่ใช่นะฮะแต่ก็มีทุกแนวจริงๆให้กูทำอะไรวะ We got wounded and KIA in here. I got it. Mr. this with 1-3! And he casts back ASAP! Have a copy! And this layout doesn't look right at all. I found something! This is totally not good! Secondary's under here! Secondary, copy that! Oh fuck, boys, we are attracting a lot of fucking attention! Oh. What's the point ลกไปดียืนคุยกันชิวมากเลยนะไอ้ละโอ้เฮียอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่เป็นได้นะคุณเจนครับผมเห็นผู้ชายชุดขาวะยืนอยู่บนระเบียงชั้นสมครับอ๋อนี่มันให้เราไปละไปไหนเนะี่ยให้เรามาซักผ้าแล้วฮะไม่ใช่นะ Blackbird, did you get oh, that? I Follow the goddamn fire. You okay in there? There's another goddamn tremor. Nothing to worry about. One force here to reinforce. Did you เฮตุบัดนี่เวียงใส่กรงเหล็กหัว,หวทุบทุบทุบโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแม่งปากห้อยเลยอ่ะนี่กูเสียบัวขาวนะเว้ยแล้วเราก็ต้องออกไปนะฮะไปไงบอ อะไวเมื่อกี้ทำไมไม่เข้าทางนี้อย่วะอ่าขึ้นบินอัลเบิร์ดอ้าจ่าเอาอให้ผมมาตรงนี้ โอ้ขอมอบล่ะขอมอบเออ,อหน้าเทาแล้วหน้าเทาแล้ว เร,เ,รเราจะไม่เปลี่ยนปืนนะมันไม่เท่ปืนนี้เท่อะไปวเรอโล่อาได้เวลามันแล้ว หอหโอ้โหความรู้สึกมันอยู่ในลำโบภางลากภาคไหนไม่รู้อ่างๆโอ้โหอืหอโอ้เกิดอะไรขึ้นระเบิดเฮ้ย อ่าก็คงอยากจบแล้วขอจบพาร์ทแรกไปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ